อุ้ย
ดึม
อุ้ย
นะครบ
เนียนๆเลยลูกนี้กล้อง อามตีสปินปล่อยไหล นูริตัวนี้โจไม่ไม่ไม่ใช้ปีกอันนี้เหรอปีกแบบสีทองทองขาวๆอ่ะ
ไม่มีอะไร
ยังอ๋อยังไม่ยังไม่มีใช่ไหม
ทองทองเขา
ปีกแบบที่อาร์มใส่อยู่ตอนนี้ ไอปีกนกแก้วเนี่ยแม่ง มันขัดตา
อ๋อมีมีมี
อ๋ออะไรวะ อวกาศเหรอ ไม่ใช่มันคือตัว
우 와, 날아간다, 팡야.
ไม่ใช่ไม่ใช่หยิบถุงนั้นหยิบหยิบชิ้นนั้นมาให้ <laughs> อืม
ว่าไม่ลง ถ้ามันเหมือนไม่ลง
อ๋อมันจะเด้ง
เห็นกลางหลุมนะเราบอกไม่ลง
โอ้ อืม เอามาลง
팡 야.
อืมเนียนๆเลย ใช้ไม้สามตีถึงเปล่าวะไม่น่าถึง
ไม่ถึง
우와, 날아간다, 팡야.
ไม้สองยังลุ้นเลยเอาปะ
우와, 팡
เฮ้ย
야.
หืม กิ้งไปเลย
ไปเลยกรุณาอีเกิล
อู้ นั่นไง
ภาพจำยังชัดเจน
<chuckles> แล้วหลุมนั้นมันไม่ควรไม่ควรลง หลุมพิสดารลงแบบ หลุมปกติไม่ลง
เยี่ยม เยี่ยมจริงๆ
<chuckles>
ผมจะ